เปิดมาวันนี้ วันที่ 5 แล้ว โต๊ะแดงยังบางตาอยู่ ตู้พอมีว่าง แต่ห้องเหลือน้อย เดินดูรอบๆ แล้ว ร้านนี้สวยมาก ตรงกลางกำลังตกแต่งอยู่ มีบริการเช็คเปอร์เซ็นต์ทอง อ๋อ เป็นสตูดิโอถ่ายภาพพระเครื่อง อ๋อ มีนี่ด้วยนะ ถ่ายภาพ ก็เรียกว่าเกือบครบวงจร ศูนย์พระเครื่องแล้ว ต้องทุกวันมีทยอยเข้ามาทั้งดู เข้ามาทั้งเช่าตู้เช่าห้องอยู่เรื่อยๆ ก็แต่ละร้านโดดเด่นคนละแบบกัน ยังพอหายใจสะดวกหน่อย